รู้สึกตั้งแต่เมื่อวานความอยากอาหารจะน้อยลง สวัสดีค่ะ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ใจเก่งด้วยนะคะ เมื่อวานเป็นวันที่ใจเก่งไปหาหมอครั้งที่สองนะคะ แล้วก็นอกจากลูคีเมียที่เขาพบ <laughs> นี่ใจกล้า ใจกล้า ใจกล้า เดินข้ามกล้องไป นอกจากลูคีเมียที่เขาพบนะคะ คุณหมอก็พบว่า ใจเก่งเขาเป็น FIP ด้วย FIP ที่ใจเก่งเป็นนะคะ ก็เป็นแบบเปียกนะคะ ซึ่งก็เป็นทั้งสองอย่างนี้ อย่างที่ปิ๊กบอกนะคะ ปิ๊กตัดสินใจว่าจะให้เขามีความสุข นี่ใจดี <laughs> อย่างที่ปิ๊กบอกว่าปิ๊กปิ๊กตัดสินใจที่จะให้ใจเก่งเขามีความสุขที่สุดนะคะ ในช่วงเวลาที่เขาเหลืออยู่ ปิ๊กก็คิดว่าปิ๊กคงจะไม่พาไปหาหมอบ่อยๆ อย่างที่หมอต้องการ แต่ว่าคือครั้งที่สองเนี่ยหมอเขาก็คือครั้งแรกหมอนัดจากครั้งแรกหนึ่งอาทิตย์ ครั้งที่สองเพื่อไปฟังผลนะคะ ว่าจริงๆแล้ว เอ่อมีโรคอย่างอื่นอีกหรือเปล่านะคะ สุดท้ายก็พบว่าใจเก่งเขาเป็น เอ่อ FIP ด้วย ทีนี้คุณหมอก็เข้าใจแหละ ใน คือปิ๊กก็คุยกับคุณหมอละ คุณหมอก็เข้าใจในทุกๆอย่างอะนะคะ ก็คุณหมอก็เข้าใจในแบบที่ปิ๊กต้องการ ก็คือว่าปิ๊กไม่อยากให้เขาเจ็บปวด ไม่อยากให้เขาเครียด ไม่อยากให้เขาอะไรทั้งนั้น เพราะว่าไปโรงพยาบาลนี่เครียดมาก คือไม่นอนเลย ขนาดปิ๊กเอาลังแบบลังที่มีฝาปิดที่มีล้อค่ะ แล้วก็เจาะรูข้างบนเนาะ ให้ให้ระบายอากาศ คือขนาดเป็นลังอย่างนั้นนะ เขาไม่เห็นใคร เขาไม่อะไร เขายังไม่นอนเลยอะ คือปิ๊กส่องดูเขานั่งตลอดเวลา แล้วก็คือตื่นตัวตลอดเวลาก็เครียดเนาะ แต่ว่าถ้าเอามือเข้าไปล้วงไปลูบคางเขาไปอะไรเงี้ย เขาก็พอจะหลับได้บ้าง แต่ก็คือเห็นได้ชัดเจนว่าเขาเครียดอะนะคะ จากเสียงรอบข้างด้วย ที่เราฟังไม่ออกเสียงเหมียวตัวอื่น เสียงสุนัข ทั้งเสียงทั้งกลิ่นทั้งอะไรทุกอย่างอะนะคะ ก็แต่ว่า ไปซะแล้ว <laughs> เขาไม่ค่อยจะได้นอนยาวอย่างนี้เท่าไหร่นะคะ อันนี้เอามาตรงระเบียง เขาชอบ ก็ หลับด้วยอ่ะ เดี๋ยวนี้พี่ก็จะใส่เขาไว้ที่กรงแล้วล่ะค่ะ ตอนกลางคืนนอนเนอะ โดนขัดจังหวะด้วยการลุกนี่นะ เดี๋ยว อืม เมื่อกี้ถึงไหนแล้ววะ ก็คุณหมอก็เข้าใจอะค่ะ ในสิ่งที่เราอยากทำอะนะ เราก็คิดกันว่าจะไม่พาไปแล้วล่ะ แต่ก็ อืม คุณหมอบอกว่าขออีกอาทิตย์หนึ่งที่คุณหมอนัดใกล้ๆอะนะคะ เพื่อที่ว่าจะประเมินน้ำในตัวของเขา นั่น <laughs> นี่ใจดี ใจดี เพื่อที่จะประเมินน้ำในตัวของเขาอะนะคะ ขอนัดใกล้อีกหนึ่งอาทิตย์ ปิ๊กก็เลยคิดว่าโอเคแหละ อาทิตย์เสาร์ที่จะถึงนี้ปิ๊กจะไป แต่ก็ในความเป็นจริงนะคะ ปิ๊กก็พอดีปิ๊กมีน้องชายเป็นสัตวแพทย์อยู่ที่ระยองนะคะ ก็ได้คุยกับน้อง น้องก็พูดตรงๆกับปิ๊กอะว่าแบบว่าโดยส่วนใหญ่ที่เขาพบมาที่เขาได้ตรวจมาเนี่ยก็คือ FIP เนี่ย หลังจากที่ทราบเนี่ย น้องแมวเขาก็จะอยู่ได้ประมาณ สองอาทิตย์ สิบถึงสิบสี่ วันเนาะ ซึ่งก็ถ้าเขายังถึงเสาร์หน้าได้ น้องชายไปก็ว่าเขาเก่ง ก็เก่งแล้วล่ะ เขา เขา น้องชายไปก็พูดอย่างนี้นะ คือเราก็พูดกันตรงๆอะค่ะ คือก็เสียใจนะ ก็เสียใจ ไม่ใช่ไม่เสียใจ แต่ว่าก็คือทำใจได้ไง เหมือนกับแบบว่า เราต้องทำให้ดีที่สุดอะ ให้เขามีความสุขที่สุดเนาะ ณ ตอนนี้ก็คือไม่ทานอาหารเองเลยนะคะ มีอาหารเสริมที่ปิ๊ก ปิ๊กก็ไปหาอ่านดูเนาะว่ามีใครที่เคยเป็นแบบ คือ คือณวันที่ปิ๊กสั่งซื้อปิ๊กยังไม่รู้ว่าเขาเป็น FIP ไงค่ะ รู้แต่ว่าเขาเป็นลูคีเมีย ปิ๊กก็ไปหาข้อมูล หาอะไรมาเขาบอกอุ้ย คน เอ้ยไม่ใช่ เขาก็บอกว่าโอ๊ย แมวที่เป็นลูคีเมียเนี่ยอยู่ได้เป็นปีๆก็มีเยอะแยะไป ของเขาผ่านมาสี่ปีแล้วอะไรประมาณนี้เนาะ เขาก็มีอาหารเสริมที่จะทำให้แมวสามารถทานอาหารได้เยอะขึ้นอะไรแบบนี้ ปิ๊กก็สั่งมา สั่งมา แต่เพิ่งเริ่มให้วันแรกก็คือเมื่อวานนี้ หลังจากที่เรารู้แล้วล่ะว่าเขาเป็น FIP ก็คือกลับมาที่บ้านแล้วนะ เขาไม่ค่อยทานค่ะ เขาไม่ค่อยชอบ แต่ก็ ตอนนี้คือไม่ทานเองแล้วเลย ก่อนหน้านี้คือ ลดสเต็ปมาเรื่อยๆนะ คืออาทิตย์ที่แล้วที่ไปหาหมอก่อนที่จะไปหาหมอก็ยังทานอาหารเม็ด ได้บ้าง หลังจากที่ไปหาหมอกลับมา อาหารเม็ดก็คือทานน้อยมาก น้อยมาก น้อยมากจริงๆ ครั้งละประมาณ สี่ห้าหกเม็ด อะไรประมาณเนี้ย เราก็ เปลี่ยน เราก็เอาอาหารเหลวของแมวมาให้เขาทาน เขาก็ทานได้บ้าง สุดท้ายมาลงตัวที่ขนม ขนมแมวเลียนะคะ ไปอีกแล้ว สุดท้ายก็ คือมาลงตัวที่ขนมแมวเลียนะคะ ปิ๊กก็เข้าใจแหละว่ามัน คือชื่อมันก็คือเป็นขนมใช่ไหม แต่ปิ๊กก็อ่านอ่านมันก็พอจะมี เอิ่ม อาหารแท้ๆอยู่บ้างนะคะ ปิ๊กก็มันทำอะไรไม่ได้อะ อยากให้เขาทานแล้วก็ไม่อยากจริงๆก็คือไม่อยากบังคับเขาเลยนะคะ อยากจะให้เขาทานด้วยตัวเองก็คือก็ลงตัวที่ขนมแมวเลียเนี่ยแหละ หนึ่งวันได้ประมาณ ก็ให้อาหารเหลวของเขาไปด้วย ก็ประมาณหนึ่งซอง บางทีก็หนึ่งซองกว่าๆนะคะ บวกกับอาหารเหลวของเขาไปด้วย ก็ได้ประมาณเท่านี้ อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ที่ไปหาคุณหมอเนี่ย น้ำหนักอยู่ที่ สองจุดสาม กิโล แมว สิบ เดือนแล้วนะ เอ้ย ไม่ใช่ แมวหนึ่งปีแล้วนะ แมวหนึ่งปีแล้วค่ะ น้ำหนักได้ สองจุดสาม กิโล อาทิตย์นี้ไปหาหมอ เหลือ สองจุดศูนย์แปด ก็มันจะไม่เหลือแค่นั้นได้ยังไงอะเนาะ เพราะว่าก็ไม่ทานอะไรเลย อืม สุดท้าย เอ้ย ไม่ใช่สุดท้าย เมื่อวานนี้คุณหมอได้ หลังจาก เอ่อ ก่อน ก่อนที่คุณหมอจะบอกอะนะคะ ว่ามี เอฟ ไอ พี เนี่ย มัน เจ้า เจ้าใจเก่งเขาจะต้องไปเอ็กซเรย์ก่อน แล้วก็เจาะเลือดเพิ่มเติมอะเนาะ คุณหมอก็จะเช็ค เช็คให้ อาทิตย์ต่ออาทิตย์อะนะคะ ทีนี้พอไปเอ็กซเรย์เนี่ย คุณหมอก็บอกว่าโอเคยัง ก็ ก็น้ำมันไม่ได้เยอะเหมือนคราวก่อน แต่มันก็ถือว่ามี นะคะ ก็เหมือนเดิม เมื่อวานก็ได้เข้าไปในห้องฉุกเฉินเพื่อไปวางยาสลบ แล้วก็ดูดน้ำออกมาจากปอดเหมือนเดิม แต่ว่าเมื่อวานนี้น้ำออกมาจากปอดเนี่ยได้ประมาณ หกสิบ หกสิบ ซีซีนะคะ ก็ เยอะเนอะ แต่ก็ถือว่าโอเคจาก จากอาทิตย์ที่แล้ว คุณหมอก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขอประเมินอาทิตย์หน้าอีก อีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ก็ถึงขนาดที่ว่าพอกลับมาเนี่ย กลับมาจากหาหมอนี่ก็คือไม่ทานละ ขนมแมวเลียไม่ทานละ ไม่ทานอะไรเลย ไม่ทานเลย ก็เป็นความยากลำบากอีกแล้ว ปิ๊กก็เลยต้องมาผสม ผสม เอาอาหารเหลวแมวนะคะ กับ วิตามินที่ปิ๊กคิดว่ามันจะดีอะเนาะ ที่ปิ๊กไปหาอ่านมา ปิ๊กซื้อมากล่องละต้อง สองพัน กว่าบาทอะ ก็เป็นซองเล็กๆ สามสิบ ซอง ปิ๊กก็ตอนเช้าปิ๊กก็ผสม ซึ่ง เขา เขาพยายามคายออกมา ปิ๊กใส่สลิงอะนะคะ ป้อนให้เขา ต้องป้อนละ เขาก็พยายามคายออกมา แต่ก็ ก็ต้องทำอะเนาะ มันก็ต้องทำ ปิ๊กก็ต้องทำบ่อยๆ ซึ่งปิ๊กก็ไม่อยากให้เขาเครียด น้องชายปิ๊กบอกเรา คือถ้าเขาเครียดเขาก็หายใจไม่ออก หายใจไม่ออกมันก็ไม่ดีอีก หายใจไม่ออกน้ำก็ท่วมปอด น้ำก็ท่วมปอดก็ไม่ดีอีก ก็มันก็วนเป็นลูปอยู่อย่างนี้ แต่ว่าต้องทำ เราก็ค่อยๆป้อน ค่อยๆปลอบไป ค่อยๆป้อน ค่อยๆปลอบไปนะคะ ก็ เขา จะอยากออกนอกบ้านอะ ซึ่งปิ๊กอ่านมาว่าแมวเนี่ย คือถ้าเขาจะ ถ้าเขาจะเสียชีวิต เขาจะไม่เสียชีวิตให้คนเห็นไง ปิ๊กก็กลัวนะ ปิ๊กกลัวจริงๆว่าเขาจะไปแอบอยู่ที่ไหน แล้วก็ คือปิ๊กก็ไม่อยากให้เขาเสียชีวิตโดยแบบ เดียวดายอะ เสียชีวิตอยู่กับปิ๊กนี่แหละ อยู่ต่อหน้าต่อตาปิ๊กนี่แหละ อืม มัน แต่มันคือวิถีของเขานะ การที่เขาเดินไปแล้ว คือปิ๊กกลัวว่า คือตอนนี้ถ้าเขาลงข้างล่างอะ ปิ๊กคนใดคนหนึ่งก็ต้องเดินตามเขาไป ก็ไปรู้ ต้องไปรู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเนาะ เพราะว่าเหมือนคล้ายๆ คือปิ๊กมีความรู้สึกว่าเขาถอดใจแล้ว ตัวเจ้าใจเก่ง เขาถอดใจเองแล้วล่ะ เขาไม่ทานอะไร เขาไม่อะไรแล้วล่ะ แต่เมื่อคืนนี้แฟนปิ๊กบอกว่าเขา คือให้เขานอนอยู่ในกรงไงคะ แล้วก็ปล่อยเขาอยู่นอกห้อง หมายถึงว่านอกห้องนอน แต่ก็ในบริเวณบ้านของปิ๊กอะเนาะ เขาก็ ร้อง ก็คือแบบว่า เหมียวเหมียว อยู่ตลอดนะ แฟนปิ๊กก็ต้องมาลูบหัวเกาคางเขาอะไรเงี้ย เขาก็พอหลับได้ มาอยู่เป็นเพื่อนเขา ปิ๊กก็จะพยายามนะคะ มาอัปเดตให้เนาะ อาทิตย์ชนอาทิตย์ ตอนนี้ ตอนนี้ใจเก่งเกลียดปิ๊กมากอะ <laughs> เป็นแบบเป็นแผลเต็มไปหมดอะ นี่บางส่วนเล็กน้อย เยอะมาก ขอบคุณที่ติดตามนะคะ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับใจเก่งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ ยาใหม่นะคะที่เพิ่งได้มา ตอนไปคราวนี้นะคะ ก็มีเพิ่มมาอีก สามตัว ก็เป็นตัวนี้นะคะ ยาบำรุงเลือดนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ <laughs> ตัวนี้ ยาลดอักเสบนะคะ <laughs> เอ้ย สุดท้ายก็เป็นตัวนี้นะคะ ยาลดกรด ตอนนี้ใจเก่งก็อยู่ในกรงแล้วนะคะ ก็ นี่ใจกล้า ใจกล้ากับน้องดีก็เข้ามาเป็นครั้งคราว